แต่ว่าแพรวพรรณอ้วกใส่พิษค่ะ
เอ้ย
อ้วกแบบแบบเนี้ยเลยค่ะคุณหญิงป้า
แพรว นี่เอ็งตั้งท้องใช่ไหม
โอ้ my god
ค่ะ อะไรกันวรพิษฮะ
ก็คือว่าพิษเนี่ยนะเป็นห่วงแพรวพรรณค่ะคุณหญิงป้าเห็นว่าหายหน้าหายตาไปนานแล้วไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่าก็เลยลงไปดูที่ห้องค่ะแต่ว่าพอพิษไปถึงเนี่ยนะคะคุณหญิงป้า พิษไปถามว่าแพรวพรรณเป็นยังไงบ้างรู้ไหมคะว่าแพรวพรรณตอบพิษว่ายังไง
ตอบว่ายังไง
ตอบว่า ฉันไม่ได้เป็นอะไรแค่ขี้เกียจ
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะคุณหญิงป้าแพรวพรรณตอบผิดแบบนี้ค่ะพิษก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรขี้เกียจก็ไม่เป็นไรนะก็นอนพักไปเลยแต่ว่าแพรวพรรณอ้วกใส่พิษค่ะ
เอ้ย
เออ
อ้วกแบบ แบบเนี้ยเลยค่ะคุณหญิงป้า
อ้าวอ้าวอ้าวเป็นว่า
เป็นอะไรก็ไม่รู
เดี๋ยวคุณป้าถามเองดีกว่านะ
้ ถามเลยนะคะ
ไปเดี๋ยวป้าถามเองลูกไป แพรวเอ้ย
ค่ะคุณป้า
ไม่สบายเหรอลูก
ค่ะ
ไม่สบายแล้วทำไมไม่ให้ใครมาบอกป้าฮะป้าน่ะจะได้ให้คนรถพาไปโรงพยาบาลนะลูก
แพรไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะคุณป้าแพรแค่เวียนหัว
ไหนดูสิ
นอนเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
เอ๊ะ ตัวก็ไม่ร้อนนี่ลูก เอออาการมันเป็นยังไงไหนบอกป้าสิตัวก็ แพรวพันธุ์
เป็นไรวะ
ทำไมหน้าอกหน้าใจ เส้นสายก่ายกองขนาดนี้ฮะ
เออ
และดูสิเนี่ย ฮะ ชีพจร ทำไมเต้นเร็วผิดปกติฮะ แพรว
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับป้าหรือเปล่า
แพรวแพรไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
แพรวพันธุ์ ป้าถาม มีอะไรจะบอกกับป้าหรือเปล่า
สำออย
แพรไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
แพรว นี่เอ็งตั้งท้องใช่ไหม
โอ้ my god
ไอ้แก
เอ้ย ฉันเปล่า จะบ้าแล้วหันมาให้แก ที่ผู้หญิงทคนอื่นไม่โทษเลยนะคนเดียว ดูสิเนี่ย
สีมันทะเล
แล้ว มึงนี้มันเลว กันที่สุด
แพรวทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่อาจ จะพูดบรรยาย มึงเกิดมา น่าอาย อายไม่วาย ไม่เว้น ดูสินะ
แพรวพันธุ์จงบอกกับป้า
เกิดขึ้นได้ยังไง้
จะแก ปัญหาหลานให้
เฮ้ย
เงือถูก
โทษใครวะ
ยียำคำร้ายป้าจะช่วยให้เจ้าเห็น แพรวทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็มึงมันทำทำตัวคิดแต่
ทำแบบนี้ได้ยังไง
เรื่องชั่วเหมือนแม่
ใครวะ
วรพิษ
แพรวพิษ
เอ๊ะ
วรพิษหยุดเดี๋ยวนี้เลย
แต่ละคนนะ
ถึงทำตัวสั่นปันกระแส มันถึงเป็นได้แค่ของเล่น
ยังอีก หยุดเดี๋ยวนี้เลยวรพิษ
จะบอกชื่อผัว
เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
เรา ก็กลัวว่าเขาเดือดร้อนจึงจำต้องเก็บไว้ก่อนถึงถูกขอดคอนเขี้ยวแข็ง
ดูแลกันยังไงนะ
ถึงจะต้องเศร้า อดสูงจะขอเป็นผู้ รับเวร
เป็นไง
แพรว
บอกคุณป้าไปสิ
คุณหญิง
ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
พี่บอกแล้วไง ฮะเอาลูกเขามาเลี้ยงเมียเขามาอมพอโตขึ้นมันสร้างของวุ่นวายเนี่ยมันอายเขาไหมเนี่ยขายขี้หน้าเขาไหม
งามหน้านักนะ
เราขอโทษจริงๆค่ะคุณป้า
โอ้
แมงเม่ามามุ้ย
ค่ะ
ไปเรียกผู้ชายบ้านนี้ออกมาให้หมดทุกคน
ได้